สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
ยังบ่เมื่อด้วยจ้า ย่างมาพอยังเห็นอีก
เอาต่อเนาะ
เอาต่อ
ดอกงามๆอันนี้ก็อ่อน
ปาดพี่น้องเดี๋ยวสะพายข้ามไปก่อน งามขนาด โอ้ดอกอ่อนน้อยๆอ่อนๆมีดในบ่ตรง
อ่อนแท้ของจริงเลยตัวนี้
อ่อนเท่ของจริง
ดอกนี้น้อยนี่
เดี๋ยวสะพายขอข้ามมาฝั่งนี้ โอ้อ่อนคักอ่อนแน่
ฝุ่นเด้อพี่น้องเป็นหยังเอาไปล้างเอามันก็ออก
ไปล่างเอามาตองเนาะ อ่อนอหลี
ดอกนี้น้อยเลย ได้บุญ
ได้มาตองมีดนะ มีดปาดเลย เพราะมือบอตองมันใหญ่ นี่พี่น้องอ่อนคัก แกงเด้เนาะ หาไข่มดแดงหาผักหวานใส่ในคักปันอย่างเนาะ งามขนาดเลยพี่น้องเลย โอ้จ้ะ อ่อนแต่แทะดอกกระห่างขาวห่างงาม เอ้ยสะอ่อนดี นะ ปลาบาตองทางผู้ มันหาก็ออกเสาไข่ว่าหาก็ออกข้างล่าง ผู้ข้างล่างอ๋อเดี๋ยวพี่น้องหาก็ออกเลย เต็มเลยผู้
ยังเป็นไห้อยู่
อืมเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ มาพี่พี่น้อง นี่ก็ลายคือการที่ปลาตอง แม่นมัดพี่ มันดึงออกนะจ๊ะ อยู่ข้างล่างเนาะ ดอกน้อยๆบ่ต้องไว้เต็มเลยข้างล่างโห ข้างในเลยจ้ะ บ่ต้อง นั่นออกมาทั้งยวงเลยคักขนาด นะพี่น้อง โอ้คัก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 ดอกนี่
งามขนาด
งามขนาด ออกมาเป็นแผ่นเลยจ้ะ อืม ดี จะโอนดอกน้อยๆเนาะ ก็เดี๋ยวมาต้องบอกแม่ ดิ นี่เราเก็บเอาจ้าปาดแล้ว โอ้ยังน้อยๆเอาแค่ดอกฮันละบอต่อ น้อยๆแล้วค่อยมาหาใหม่ ทางหุ่นยังน้อยๆอยู่คอนี้ยังหลายอยู่เนาะดอกน้อยเนาะ
ฟังเห็นมืดระบบทางไป
หมดเลยบ่ต้องเลยบ่มีเลย ฝากนี่จ้ะฝากนี่ก็มี น้อง งามคือกันฝากนี่ก็ได้ น่ะ ดี งามงามปู้ สะข่อยละสะอ่อนนำ
ดอกใหญ่ดอกหนา
เนาะดอกหนาดีเนาะ
ดอก
เอ๊ะดอก นี่น่าเก่ง
ดอกหนาขนาด
แต่สะอ่อน สะอ่อนความหนา สิได้ อ่ะพี่เด็กพี่เด็กก็มี
เดี๋ยวแล้วก็
คุยมาบ่ตองได้แน่ ยังได้นี่บ่ตอง นี่อ่อนอ่อนอ่อนนี่บ่ตอง
ดึงเลย
อ่ะสอยดึงตัวนี้ ดิ ดอกใหญ่
บ่ได้ตัวนี้
บ่ได้เนาะ
ไปไปไปพุ่น
ไป หาต่อ
รู้ดีกว่า
สิไหน เราสิไปหาต่อเพิ่นยังเห็นอยู่
ดอกใหญ่ดิ
ป้าดดอกใหญ่ขนาด
แถวนี้มันเป็นพันธุ์ใหญ่
มันยังบ่แก่บ่วะตอง มึงดู ป้าด ดอกใหญ่ขนาดเลย
สั่งเป็นใหญ่แท้นี่ เป็นพันธุ์ใหญ่บ่
เนาะ โพดโพ
ยังบ่ถือว่าเก๋เลยล่ะ
ยังบ่แก่
เออ แต่ก็อันนั้นแหละ
อืม
บ่เอา รุ่นนี้นะ เอาบ่เอาไว้
ไป เอาไปเอาไปซุปเอาไปซอย
อืมก็สุด
ซอยมกได้ ไป ไปหาต่อจ้า เนาะ
ว่าสิเมื่อ
วัดสิเมือ
เห็นอยู่ข้างรถ
อยู่ข้างรถจ้ะ
ดอกกำลังงาม
มื้อเช้านี่เขามาแต่ดึกพ้นบ่ตองเนาะ เอากามกายเลยแถวนี้ หลายแถวบ่ตรงเลย
อืมข้างล่าง
หมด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  หมดเลย เต็มเลย
เออปาดละลายขนาด
เออโอ้โห เป็นกำเลยพี่น้อง ยังยังอีกข้างล่างโห
อืมโอ้นอนนี่
ดอกอ่อนๆหนาๆเลย หมดบ่ต้องระวังเด้อ
โอ้เก่งเลยอันนี้ก็ได้
เนาะ เอาไปใส่ตะกร้าไว้
มาทำมาอันนี้ก็ล่ะ
แถวนี้เดสบ่ได้บ่บ่ตอง นี่นะ อ่อนๆนี่นะหมอมันหาอยู่หลืบเนาะ
อืม
สบายเก็บเอง
มาเข้ามาสิ
มาพี่ ปาด น้องเต็มเลย
ดอกใหญ่ๆมุกเลย
หมดเลยงามเลยระวังเลยครับ เอาปะไว้ก่อนเอาหมดออกก่อนจะเอาใส่ตะกร้า ตัวใหญ่เนาะมือนี้เนาะบ่ต้องเนาะ
อืม
เป็นน้ำมัน
มันพันมัน
น้ำพันมันบ่
เออบางดอกอันนี้หน่อย หนาหนาบางดอกก็หนา
ขอหมดออกก่อน
หมดหมด
เด็กพี่น้อง
ไป
ไป
มดบ่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าไปเบิ่งฟากพวกกระบอกตรงจักหน่อยไป นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดที่เราหารวมกันวันนี้
ไปเมื่อ
ไปเมื่อทำงาน คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า เบิ่งคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่นี่เด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ